มาจ้า จะพาเข้าสวน ชมสวน อันนี้แมงลัก อุ๊ย สวยมาก งามคักเลยค่ะนี่ ผักสวนครัวของเรา อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะ มาค่ะ วันนี้จะพามาหักข้าวโพด ไปทางใดละเฮา มา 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 มาทางนี้ มาหักข้าวโพดจ้า มันแก่แล้วนะเนี่ย เออ มันแก่แล้ว แก่แล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำของหวาน ของหวานนะ มดขึ้น หักไปแบบนี้ เอาเก็บแก่ผลเนาะ มาดูข้าวโพดปลูกใส่ถุงแสนดีนะคะ นี่ เราปลูกถุงละสองต้นนะคะ จะได้ฝักประมาณนี้แหละ ฝักประมาณนี้ ดูกัน นี่ อุ้ย จะปอกให้ดู นี่ โอ้ ได้เยอะ ได้เยอะอยู่ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ พันธุ์ของศรแดง เอาไปทำของหวานเนาะ อุ้ย สีสวย เดี๋ยวจะเอาต้นออกแล้วก็พรวนดิน ปรุงดินใหม่ แล้วก็จะปลูกข้าวโพดเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะมีตัวที่ไม่สมบูรณ์เนาะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันขาดน้ำนะคะ ไม่ได้รดน้ำ ใครสนใจอยากจะปลูกใส่ถุงก็แนะนำเลยนะคะ ใช้ดีปลูกดีมากค่ะ ปลูกใส่ถุงแสนดีนะคะ อันนี้จะ ใช้ได้นานมาก คือสั่งมาปลูกได้ 2-3 ปีแล้วนะคะ ยังใช้ได้อยู่เลย กระสอบเก่าถุงเก่าเนี่ยนำมาใช้ได้ เรื่อยๆนะคะ นำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆ ทนทานนานถึง เขารับประกันนานถึง8 ปีเลยนะคะ ใช้ได้นานถึง8 ปีเลยค่ะ อันนี้ใช้มา3 ปีแล้ว ยังใช้ได้ดีอยู่ ยังเหนียว ยัง ไม่ลุ่ยไม่ผุเลยนะคะ ถ้าปลูกพริกปลูกข้าวโพดนะคะ แนะนำเป็นถุงขนาด 10 คูณ 20 นะคะ จะได้ไซส์นี้นะคะ ใช้ดีมากเลย ปลูกข้าวโพดได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจมาก เราจะเอาไปทำของหวานเนาะ สวยสวย นี่ ปลูกไม่เยอะเนาะ ปลูก12 ถุงนะคะ ปลูก12 ถุง ถุงละ2 ต้น ปลูกครั้งละไม่เยอะเพราะว่าเรา กินไม่เยอะ กินบ่อยก็จะ เบื่อ ฝักที่ไม่สมบูรณ์ก็มี ถ้าปลูกถุงละ1 ต้นนี่จะได้ฝักใหญ่มากนะ นี่ขนาดถุงละ2 ต้นนะ เราเคยทำคลิป รีวิวการปลูก นานมากแล้ว2 ปีแล้วนะคะ การปลูกถุงละ1 ต้นนี่ได้ฝักใหญ่กว่านี้มากเลยนะ ไป ถ้าทุกคนอยากดูก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ถ้าสนใจการปลูก ข้าวโพดในถุงแสนดี กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ จะทำคลิปไว้อยู่ นี่ ยังเก็บมาไม่หมดเด้อ ไปเก็บต่อค่ะ นะ วันนี้เราจะ หักไปให้หมดเลย เราจะเก็บไปให้หมดเลย เพราะว่า พวกนางแก่หมดแล้ว เราก็จะได้เลิกทำการรื้อแปลงปลูกใหม่นะคะ จะเหลือเมล็ดพันธุ์ซื้อมาหนึ่งซองก็จะ เหลือครึ่งหนึ่ง เราจะเอามาปลูก ปลูกข้าวโพดนี่ง่ายมากนะคะ ปลูกข้าวโพดในถุงแสนดี ที่จริงเราปลูกลงแปลงแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะดูแลรักษายาก ต้องมา ทำความสะอาดแปลงบ่อยๆ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ฝักเล็กฝักน้อยก็มี ไปทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ เราจะมา ปอกข้าวโพดนะคะ ที่จริงมันก็เหลืออยู่ประมาณ10ฝัก มาเรามาปอกก่อนเดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปแล้ว เราจะจบคลิปแล้วนะคะ นี่ กิน ได้ทั้งครอบครัวเลย ฝักนี้สวย ถ้าจะปลูกผักข้างบ้านนะคะไม่แนะนำไม่ต้องปลูกเยอะนะคะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อย เอาเท่าที่เราไหว เท่าที่ดูแลทั่วถึงนะคะ มันจะได้ไม่เหนื่อย มันจะได้มีความสุขกับการปลูกนะคะ ถ้าเราทำเยอะนะ เวลาเราทำไม่หมด เราทำไม่ทันนะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเยอะ แล้วก็มันต้องดูแลรักษารดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆนานา มันจะเหนื่อย แล้วมันก็จะไม่มีความสุขกับการทำสวนนะคะ เอาเท่าที่เราไหว แล้วก็ เท่าที่เรา พอใจนะคะ นี่ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยก็พอ ปลูกอะไรที่เราชอบกินอะ อะไรที่กินบ่อยที่สุดก็คือพวก ข้าวโพด พวกต้นหอมผักชีอะไรแบบเนี้ย ผักบุ้ง อะไรที่เราใช้บ่อยที่สุด แล้วก็ปลูกง่ายที่สุด มะเขือก็ปลูกง่ายนะคะ แนะนำเลยอันเนี้ย มะเขือเปราะ มะเขือยาวเนี่ย ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูก อย่างละ 4-5 ต้น ต้นมะเขือก็ 4-5 ต้นนะ เอาเท่าที่เราแบบว่า ทำไหว กินทัน นี่ เนี่ยกินได้ทั้งครอบครัวเลย กินได้ ทั้งหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านเรามี3หลัง กินได้ทั้งหมู่บ้าน นี่ อันนี้เหมือนคนรดน้ำเลย เหมือนคนรดน้ำเลย โอ้ยังไม่หมดนะเนี่ย นี่ โอ้ย ที่จริงเราก็อยากโชว์ฝักที่มันสวยๆนะ แต่ว่าธรรมชาติมันก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ เหมือนเดิม อ่ะ เป็นละ